คราวนี้เดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะครับของ High Grade กันดั้ม3รุ่นนะครับที่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ชมกันนะครับตัวตรงกลางนี่ก็คือ High Grade กันดั้ม The Origin ที่กำลังรีวิวอยู่ในตอนนี้นะครับ ตัวด้านขวามือของ The Origin เนี่ยคือกันดั้ม High Grade นะครับ Revive หรือว่าเวอร์ชัน35 ปีกันดั้มนะครับก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ตัวนี้คือกันดั้ม ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ครบรอบ 40 ปีกันดั้มนะครับ Industrial Design นะครับ ราคาเนี่ยต่างกันตรงนี้ ตัวนี้ถูกที่สุดเลย 360 บาทนะครับ ตัวนี้รองลงมาตัวนี้ประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้แพงที่สุดตัวนี้คือ 1,400 นะครับ 1,400 นะครับ Industrial Design ก็ ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ สีสันเนี่ย สองตัวนี้จะใกล้เคียงกันคือรุ่น Revive กับรุ่น Origin สีจะกันดั้มเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของIndustrial Design 40 ปีเนี่ยสีมันจะตรงหน้าอกมันจะสีฟ้าหน่อยนะครับ แต่ body เนี่ย body ของ กันดั้มเนี่ย กันดั้ม35 ปีกับ Industrial Design 40 ปีเนี่ยตัว body ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีขาวอมเขียวนะหรือขาวมิ้นท์อ่อนๆนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนั้นในขณะที่ถ้าเป็นThe Origin เนี่ย The Origin สีมันจะ เป็นสีขาวเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นความแตกต่างหรือเปล่านะฮะ ดูอย่างนี้ก็ได้ จะเห็นเลยว่าไอเนี้ย ตัวทางIndustrial Design เนี่ย สีตัว body มันจะอมเขียวนิดหนึ่งนะครับ คือมันแบบเขียวมิ้นท์นะฮะ ความสูงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองมาเทียบความสูงกัน เดี๋ยวยืนตรงๆก่อน ลำบากสุดก็ไอ้40 ปีเนี่ยแหละ ถ้าวัดจากสายตาผมนะ ตัวเนี้ย ตัว 35 ปีกันดั้มเนี่ย Revive เนี่ยความสูงจะสูงมากที่สุดนะครับ จะสูงกว่าOrigin นะครับ แล้วก็ตัว 40 ปีก็จะสูงกว่า Origin เช่นกัน สรุปว่าใน 3 ตัวเนี้ย Origin คือกันพลาที่ตัวเตี้ยที่สุด คือส่วนสูงน้อยที่สุดนะครับ ในขณะที่ถ้ามาดูกันที่ รายละเอียดเนี่ย detail นะครับ หมายถึงพวก การเดินลาย ความซับซ้อนของพวกมิติบนชิ้นพลาสติกเนี่ย Origin ชนะเลิศแบบชนะห่างเลยนะครับชนะทั้ง high grade 35 ปี 40 ปีเนี่ยสู้ Origin ไม่ได้เลย Origin รายละเอียดจะเยอะมาก คือถ้าเทียบกับกันดั้มตัวปกติเนี่ย เห็นไหมเห็น detail ไหม เหมือนในนี่แบบถือ RG อยู่เลยนะ เหมือนตัว Origin เนี่ยคือ RG แล้วเนี่ยคือ High Grade ธรรมดา เพราะว่า detail มันต่างกันมากดูช่วงขา นะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้ก็ไม่แปลกใจคือ Origin มันยึดตาม Master Grade อยู่แล้ว คือแทบจะถอดแบบ Master Grade Origin มาเลย ซึ่ง Master Grade Origin เนี่ย รายละเอียดมันเยอะเยอะแล้วก็สวยงามอยู่แล้วนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นกันดั้มธรรมดามันก็จะยึดตามแบบอนิเมะนะครับ ก็คือเรียบๆ ง่ายๆนะครับ สีพื้นฐานของกันพลา มีความเป็น original มากกว่านะครับ ในขณะที่ Industrial Design ก็ยังมีรายละเอียด น้อยกว่า Origin อยู่พอสมควรนะครับ อันนี้คือเทียบปืนนะครับกับเทียบมือนะฮะ คือ Origin ด้านรายละเอียดนี้ชนะเลิศทุกวงการกันดั้ม high grade เลยนะครับ ยอมรับว่าตัวนี้ทำรายละเอียดมาได้ ดีเยี่ยมจริงๆนะครับคือดีเยี่ยมจนต้องชมเลยนะครับ ขนาดหัวก็ยังมี detail เยอะกว่าเลย นะครับ ถ้าเทียบขนาดหัวเนี่ย Origin จะหัวใหญ่สุดนะครับ Origin จะหัวใหญ่สุดในขณะที่ Revive 35 ปีเนี่ยหัวจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ เทียบขนาดหัวกันเห็นไหม ไซส์คือ เหมือนคนละไซส์กันเลย Origin นี่คือหัวกลมมากนะครับ ด้านอาวุธอ่ะมาดูข้างหลัง นะ คือถือ Origin นี่คือเหมือนถือ RG จริงๆเนี่ยขนาดแค่ปืน ก็สีสันต่างกันแล้วไอ้นี่มีสีขาวไอ้นี่คือสีเทาดำๆนะครับ ดู backpack ซะก่อน ความแตกต่างด้าน backpack การเก็บรายละเอียดนะครับ ก็แตกต่างกันเยอะนะครับ ข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับ ก็แตกต่างกันเยอะเลยนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างรวมๆอ่ะเดี๋ยวหันโล่ให้ดู หันโล่ไอ้นี่กลับหัวหน่อย ฟึบ อ้าวเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่า 40 ปีโล่มันสีขาว เออก็แปลกดีนะครับ ตัวโล่ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะ ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับ ถ้าดูก็จะเห็นนะครับ ไอ้นี่เป็นเหมือนมีหมุดโผล่ขึ้นมา ไอ้นี่เป็นบุ๋มลงไปนะครับ ไอ้นี่หมุดเป็นสีขาวนะครับ ก็ไอ้นี่ 35 ปีจะมีขีดขีดอยู่ข้างบน ส่วนของตัว Origin จะไม่มีนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นของ 40 ปีเนี่ย ไอ้รูรูตรงเนี้ยก็จะเป็น ทรงรีมีความโค้ง นะครับ และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างกันพลา high grade 3 ตัวนะครับกับ Origin ฟึบฟึบฟึบ